สวัสดีครับ ShowoffDuelist ฮะวันนี้ก็เป็นวันที่จะมาทำความสะอาด shelf กันนี่นะ เอาลงมาหมดแล้ว ตอนนี้ทำความสะอาดอันนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาบอกว่า <laughs> ความสนุกของการเก็บ figure มันอยู่ที่การที่เราหา figure ที่เราอยากได้ แล้วก็หาในราคาที่ถูกที่สุด แล้วก็เป็นสภาพที่ดีที่สุดมาสะสม แต่อยากจะบอกว่าไอ้วันความความสะอาดเนี่ย มันทรมานเหลือเกิน ยิ่งคุณมีเยอะเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทรมานเท่านั้น นี่ตอนกลับมาจากอเมริกา เอ้ย ตอนกลับมาจากไทยนี่ล้มระเนระนาดไปหมด นี่มีแฟตนอนตรงนี้เพิ่งแกะเมื่อกี้ ก็ว่าจะรีวิวอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีคนรีวิวก่อนหรือเปล่า ก็ไม่รู้ไม่เป็นไร ก็มีฮักนอนอยู่ตรงนี้ ไม่รู้จะทำอะไรกับมันเหมือนกัน อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ผมจะไม่ไล่ เพราะว่าขี้เกียจเยอะ แล้วก็มีไอ้พวกนี้ล้มระเนระนาดไปหมด เดี๋ยวว่าจะเอามาทำความสะอาด วันนี้แหละ <laughs> จะรื้อให้หมดเลย ก็มีกล่องพักอยู่ตรงนี้ มี Mavericks ก็ขอบคุณพี่เวนทัสแบล็กมากนะฮะ ก็มีหนังสืออะไรมากมายตรงนี้ ซึ่งขี้เกียจหยิบออกมาให้ดูกัน แล้วก็มีในถุง ซึ่งอยู่มานานแล้ว ก็มีตัวใหญ่อยู่ข้างบน อ่ะ มาดู figure กัน มีกล่องอยู่ข้างล่าง กล่องมาเพิ่มอีกแล้ว <laughs> เดือนที่แล้วเพิ่งโละไปเอง อยู่ดีๆก็มาอีกแล้ว ก็มีอยู่ในนี้บ้างสองอัน ไม่มีอะไรนะ ก็แค่อยากจะบอกว่าวันทำความสะอาด ก็วิธีทำความสะอาดก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็คือแบบเอาผ้าอะไรมาแล้วก็เช็ดๆ แต่ก็ระวังสีมันถลอกด้วย ก็แบบผ้าไม่ต้องชุบน้ำแบบเอาแค่ให้พอให้ฝุ่นมันออกไปได้ก็พอแบบเสื้อเช็ดๆไปก็ได้ เออ มี จี ไอ Joe อยู่ตรงนี้ คือ figure มันอยู่ทุกที่อะผมไม่รู้จะเอาเอามันไว้ตรงไหนแล้วเนี่ย ห้องก็เล็กๆนะ โอเค ไม่มีอะไร อัพคลิปเล่นๆ เผื่อจะได้วิวเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย นี่นะ ก็อืมสวยดี เดี๋ยวก็จะถ่ายรูปไว้ลงแล้วกันนะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จดีนะ โอเค